สวัสดีครับนะครับพบกับผมลี่หกล้อด่วนเมืองขอนแก่นเด้อ วันนี้นะครับได้มีโอกาสมาประเทศนะครับเพื่อนบ้านนะครับ มาประเทศกัมพูชานะครับ ตอนนี้พี่ลี่ได้ไปยื่นบิลอยู่ศุลกากร คลองใหญ่แล้วตั้งแต่8โมงนะครับ ได้ออกก่อนประมาณ10โมงนะครับ แล้วเขาก็สิให้ไปยื่น บิลที่2นะครับ อยู่หาดเล็กนะครับ อยู่ชายแดนเลยนะครับนี่ครับหน้าตาบิลมันจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่ง นะครับหน้าตาบิลจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่า เราต้องไปยื่นอีกหม่องหนึงนะครับ ยื่นหม่องที่ว่า เป็นชายแดนนะครับ เพื่อจะไปเฮ็ดต่อพาสปอร์ตรถแล้วก็พาสปอร์ตคนนะครับ อยู่ที่ชายแดนหาดเล็ก นะครับ ตอนนี้พี่ลีกำลังสิเดินทางไปนะครับ ศุลกากรคลองใหญ่จะห่างจากชายแดนประมาณ35โลนะครับ ตอนนี้พี่ลีกำลังสิไปนะครับ ออกมาขั้นเดียวนะครับ เพราะว่าที่เหลือ รถหมู่พวกที่เหลือที่ว่าอยู่นั่นเขาจะ ถ่ายของอยู่ที่ศุลกากรเลยนะครับ เพราะว่า เขาบ่ได้ข้ามฝั่งคือพี่ลีนะครับมื้อนี้พี่ลีข้ามฝั่งนะครับ เป็น เที่ยแรกที่พี่ลีข้ามฝั่ง ของกัมพูชานะครับตั้งแต่เกิดมาเลย บ่เคยมาเหยียบฮอดจังหวัดตากนะครับ รอบนี้พี่ลี ได้ ขออภัยครับ บ่เคยมาเหยียบจังหวัดตราด <laughs> รอบนี้พี่ลีได้มีโอกาสได้มาข้ามฝั่งกัมพูชานะครับปกติข้ามแต่ฝั่งลาวกับ มาเลเซียนะครับ อันนี้ครั้งแรกในชีวิตที่ว่าข้ามฝั่งกัมพูชานะครับ เดี๋ยว จังได เฮากะ ฝากติดตามพี่ลีเด้อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับ ผมกะเป็นย่านๆอยู่เพราะว่า ผมย่านที่ว่าเฮาคุยภาษากับเขาบ่รู้เรื่องนะครับ แต่ว่าเขาว่ามันกะ มีแต่คนไทยแหละ แต่ว่าเขาเว้าภาษาเก่งกว่าเฮาพุ่นล่ะนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปพ้อนะครับ ธรรมดานะครับ มาต่างถิ่นเฮาก็กลัวเฮาเว้าภาษากับเขาบ่ได้บ่รู้เรื่องสื่อสารกันบ่รู้เรื่องนะครับ แล้ว ที่สำคัญ เฮาต้องเอารถเฮาข้ามไปขับในประเทศเขานะครับ แล้วเฮาก็ขับเองนะครับ บ่รู้ว่าประเทศเขานั่งซ้ายหรือนั่งขวานะครับ ในการขับนะครับ เฮาสิไปแบบหลงสาวไปชิดซ้ายแล่นย้อนสอนเขาไปยังไดบ่นี่ อันนี้แหละครับ สิ่งสำคัญนะครับ ในการขับรถที่ว่าต่างประเทศนะครับ จังไดก็ ฝากติดตามการเดินทางพี่ลีครับผม ล้างใส่ของนะครับ ครับ วิวทัศน์บ้านหลังนี้สุดยอดขนาดพี่น้อง นะครับ สวยนะครับ บ้านบนภูเขานะครับ เมื่อคืนพี่ลีมาจอดนอนอยู่นี่แหละเมื่อคืนนะครับ มาจอดนอนอยู่ตาซังนะครับ ผมได้มาจอดนอนอยู่ตาซังเนาะผมก็บ่รู้เด้ มันก็นอนน่ะถือว่าร่มเย็นนะครับ ผมมือตาขึ้นมาพี่น้องนะครับ ผมตกใจน้ำทะเลนะครับ เดี๋ยวผมเสียวให้เบิ่งแหมพี่น้องขาวๆน่ะ มันเป็นน้ำทะเลเลยครับนะ เห็นนะ นะครับ เป็นน้ำทะเลนะ ผมนอนอยู่หมองนี้แหละเมื่อคืนเนี่ยในหมองตาซังเนี่ยผมก็เอารถน่ะอยู่หมองกระบะคันขาวๆนะ นะครับ ผมก็ตื่นขึ้นมาลืมตาแมงเอ้ยนี่คือน้ำทะเล ผมตกใจหมดบ้าผมแล้วเพิ่งดูเป็นคืนเป็นคืนอยู่พี่น้องนะครับ ถือว่าบ้านเขาก็ถือว่า work อยู่เด้นะครับ บ่ได้ขี้ร้ายคือบ้าน เฮาดอกบ่แพ้บ้านเฮานะครับทางนี้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวพี่ลี่จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ ครับตรงไปกัมพูชานะครับ นี่กำลังจะตรงไปนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆบ่ฟ้าวครับ นะครับ ครับ ทางบ้านเขาบ่แม่นขี้ร้ายเด้ครับ พี่น้องเนาะ นะครับ ผมมาสังเกตเบิ่งแล้วนะครับเฮานะครับ สิแบบคล้ายๆกับว่าวิ่งนะครับ วิ่งวิ่งทางถนนเนี่ยวิ่งเลียบทะเลไปเลยนะครับเนี่ยครับ วิ่งเลียบทะเลไปเลยนะครับ ผมว่ามันก็โอ้นะครับ บรรยากาศของเขาอยู่แหละครับ ผมว่า นะครับ มันจะวิ่งเลียบทะเลไปเลยนะครับ พี่ดีนะครับอาจจะพอแบบคล้ายๆกับงานด่วนนะครับ อาจจะไม่ได้แวะให้ชมวิวอหย่างมากมายนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องด่วนเขา คือเขาให้เขาด่านก่อน9 โมงนะครับ พี่ลีก็10 โมงว่าได้ออกจากเพราะหนองใหญ่อยู่นะครับ เพราะว่ามันติดที่ว่าศุลกากรช้าไปหน่อยนะครับ ก็เลยต้องเร่งเวลานะครับ เพราะฉะนั้นก็ออกจากต่างประเทศช้านะครับ ผมต้อง save เจ้าของไว้นำนะครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าล่ะครับ นะครับ รถด่วนต่างประเทศนะครับ รถเฮานะครับ ชีวิตหลังพวงมาลัยนะครับ ไม่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอครับ นะครับ คนเฮานะครับ เปรียบเทียบกันบ่ได้ดอกว่าไผเก่งบ่เก่งนะครับ แต่มันอยู่ที่ว่ามื้อนั้นมันสิเป็นมื้อของผู้ใดนะครับ มื้อดี มื้อขี้ร้ายมันก็ธรรมดานะครับ ครับบรรยากาศสวยๆเลยพี่น้องบัดนี้ มาตรฐานมาตรฐานครับ ส่งอย่างเดียวเลยผม แต่สุพรรณบ่ทันได้เบรกอยู่นะครับ ขึ้นมอลงมอนะครับ จังหวะนี้ ใส่อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวไปฮอดหน้าด่านเด้อพี่น้อง หม่องป้ายเดียวเลย เดี๋ยวจะค่อยลงนะ จะค่อยลงรีวิวอีกนะครับ เพราะว่าผมสิขับรถก่อนนะครับ มันอันตรายนะครับ เล่นไปนำนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เฮาก็ได้เป็นการที่มาฮอดหน้าด่านเป็นที่ร้อยเรียบที่เรียบร้อยนะครับ เฮาก็สิไปนะครับ วินมอไซค์ขวามือนะครับ แล้วไปบอกเขาว่านะครับ ไปหาช้อปปิ้งมาลีนะครับ เพราะว่าเขาบอกเฮาว่าบ่สามารถเอารถเข้าไปได้ก่อนนะครับ ต้องขี่มอไซค์บอกเขานะครับ เฮาสิไปหาผู้ใดนะครับ เดี๋ยวไปรีบเตรียมเอกสารนะครับ ไปหาช้อปปิ้งนะครับ เพื่อที่จะไปเฮ็ดใบนะครับ เข้าออกนอกประเทศนะครับ สักครู่ หนึ่ง ใบที่เฮาไปยื่นอยู่คลองใหญ่นะครับ เอาไปด้วยนะครับ ใบที่ไปยื่นอยู่คลองใหญ่เอาไปด้วย เอกสารทุกอย่างเอาไปด้วยนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือบัตรประชาชนนะครับ บัตรใบขับขี่แล้วก็เงินนะครับ อย่าลืมเลยเด็ดขาดเลยเงิน เพราะมันต้องมีค่าใช้จ่ายครับ เดี๋ยวเฮาไปกันเลย ขี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปช้อปปิ้งมาลี นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ตลาดโรงเกลือนะครับ เพื่อรอปล่อยรถข้ามประเทศนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ช้อปปิ้งนะครับ มาลีที่ตลาดโรงเกลือนะครับ ขออภัยครับ นี่คือตลาดบ้านหาดเล็กนะครับ ไม่ใช่ตลาดโรงเกลือนะครับ ตลาดโรงเกลืออยู่อรัญนะ พี่รีบผิดนะครับ เดี๋ยวไงก็ตามชมคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ปิดไว้แค่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ